สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามีรถเข้าใหม่มาแล้วครับ เมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าจะมีรถเข้าใหม่มาแปดคันด้วยครับ
หก
เอ้ยแปดวานนี้มาแล้วอะไรสองอันนี้อีกหกหกเจ็ดแปดอ่าส่วนที่เหลือหกคันมาแล้วนะครับ โอ้คันนู้นก็ลืมมัน
เออ
อืม อ่ะไม่เป็นไรครับเออปิโกโลอยู่นู้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูปิโกโลก่อนเลยครับคันนั้น ก็พอดีเราก็รับซ่อมเลยครับเป็นพวกคูโบต้าพวกอะไรนะครับผม ซื้อรถร้านผมก็ลื้อเช็คครับเป็นงานร้อยนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นปิโกโลสิบสามแรงด้วยครับสามสูบไอ้สองสูบนะครับนี่ พร้อมโรตารี่สภาพสวยๆนะครับยางสวยสี่เส้น อ่าตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสิบสามแรงม้านะครับ นี่ครับ ก็ผมจะชอบทำคลิปตอนเย็นนะครับผมเพราะว่าสีผมจะเอาให้ดู เหมือนจริงทุกอย่างนะครับว่าสภาพรถเป็นยังไงแบบไหนนะครับ อ่าตัวนี้ก็รถเราก็เช็คเรียบร้อยหมดแล้วทุกคันนะครับผม ก็ส่วนที่ตัวนี้ก็ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนไหนที่มันไม่ดีหรือว่ายังไงเราก็จะเช็คกันอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ คือทำทั้งคันเลยนะครับอ่าตัวนี้ลูกปืนแตกเขาเกียร์ยากครับ อ่าทีนี้ก็ อ่านี่เราดับเครื่องยกหางไว้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะครับ นะครับทุกคันนะครับ ก็ซื้อรถร้านผมจะแจ้งตามความเป็นจริงนะครับ ก็ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอีสกินะครับผมสิบสามแรงมากเครื่องยนต์สามสูบนะครับยางสวยสี่เซน พร้อมโรตารี่นะครับชั่วโมงทำงาน ทุกอย่างใช้งานได้นะครับเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับอ่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสวยๆครับยังไม่ทันได้คัดได้อะไรทุกอย่างอ่า คันนี้ยิ่งมาสภาพนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะสิบสามแรงเหมือนกันนะครับผมพร้อมโรตารี่ครับผม ตัวนี้มันคือเอเต้ เอ สิบสาม นะครับสติกเกอร์ฮีโนอย่างเดียว อ่าตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนบาทนะครับ ตัวนี้สิบสามแรงนะครับผมยางสวยสี่เส้นครับ อ๋อก็มีแจกรายงานบ้างนะครับ อ่านี่ครับ ก็มีแจกรายงานนะครับตามสภาพแต่ดอกยางสวยนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงทำงานก็อยู่ที่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับผม มีเกียร์น้ำมัน มีเกียร์ความร้อนให้ดู อ่าตัวนี้ก็จะเป็นฮีโน่ครับ ตัวนี้ก็สิบเจ็ดแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมกับเครื่องสี่ล้อเอาทุกคันนี่ ตัวนี้จะกว้างอยู่เก้าสิบแปดเซนนะครับ สองคันนี้ อ่าโรตารี่ก็เมตรยี่หมดเลย อ่าตัวรี่ไอโรตารี่ตัวนี้นะครับผม เมตรสิบนะครับ ตัวนี้ก็เมตร เมตรสิบเหมือนกันนะครับผมอีสเกีย ฐานล้อกว้างอยู่ที่เก้าสิบแปดเซนนะครับ ตัวนี้ฐานล้อกว้างอยู่เมตรหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นฮีโน่นะครับผมเครื่องยนต์สามสูบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นี่ครับ มีแขนเรียบร้อยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับผมจะเป็นรุ่นใหม่แล้วครับ เอฟ หนึ่งห้า ดี ครับ ดีก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์สามสูบเครื่องยนต์ไดเรกนะครับไม่ต้องเผาหัว อ่ายันม่านี้ ตัวสิบห้าแรงครับ ลองข้างนอกก่อนนะเป้าทำเช็ดก็ลองข้างนอกก่อนอ่าอันนี้เราก็ไอ้ช่างไอ้ปักเป้า สมใด ตัวนี้ก็อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ น่าใช้ครับไอ้หมูนี้ครับ
ตัวนี้แสนสาม
คือ ไม่ฮะ ไม่ต้องเผาหัวนะครับเราจะจอดไว้สัก
เออตัวนี้ดูไหม
สามเดือนสี่เดือนไม่น้อยใช่ไหมโอ้คันนี้ ขายไม่รอ สองแสนเอ้ย ทอกข้างตัวนี้เอาสองแสนสอง ฮะ เอออ่ะตัวนี้จะเป็น เอฟ สิบหก นะครับ ตัวนี้ คือสิบหกแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับอ่าเครื่องยนต์ไดเรกเหมือนกันนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ อ่ะ คันนี้ได้แรงเพิ่มหนึ่งแรงแต่สีไม่สวยเท่าไอ้คันนี้นะครับก็เป็นราคาเดียวกันไปเลยครับผม ก็ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่าตัวนี้ก็ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่าพร้อมโรตารี่ทุกตัวนะครับ น่าใช้ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นซีลล้อหลังรั่วด้วยครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจัดการนะครับเก็บงาน แต่เราเทสในระดับหนึ่งแล้วครับเครื่องเกียร์ดีทุกคันนะครับระบบไฮดรอลิก ระบบทุกอย่างต่างๆถึงไม่ดีผมก็เก็บงานให้อยู่ดีนะครับ ดู อ่านี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับซื้อรถร้านผมทำเองครับซ่อมเอง นี่ครับโดยผู้ชำนาญการ เก่านอกเก่าในซ่อมหมด ไอ้เป้าไหนคันนั้นเหรอ ดีห้าพัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าตัวนี้หกหมื่นเก้าครับสีไม่สวยเครื่องเกียร์ดี ตัวนี้เจ็ดหมื่นสามครับแถมแขนลากไปเลยหนึ่งชุด เครื่องเกียร์ดีครับ แต่คันนี้สีสวยยางดีครับอ่า นี่ครับที่ผมให้ปักเป้าทำคันเร่งมือเลยเมื่อวานนี้ครับเอ้ยทำคันเร่งตีนเสร็จแล้วนะครับ อ่าใช้งานได้นะครับ นี่เลย อ่าครับผมเดี๋ยวผมทำให้ทุกคันครับอ่าคันเร่งมือมีด้วยนะครับ อ่าคันเร่งมือก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่นี่ ครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผม อยู่ติดถนนเส้นห้วยบงห้วยทรายนะครับ อ่าก็ท่านใดที่ติดต่อมาก็เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับผม ครับผมเสียงอย่างนี้ครับจำไว้นะ ถ้าไม่ใช่เสียงอย่างนี้ไม่ใช่ช่างรวงแล้วครับ อ่านี่ครับนู่นผู้ช่วยเราเยอะแยะ ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ